ผมก็อยู่ปตทบ้านตะโกอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่บนถนนหมายเลขสองสี่ถนนถนนโชคชัยเดชอุดมนี่ผมจะไปวัดเขาอังคารเดี๋ยวผมเบิ่งระยะทางก่อนจากนี้ไปวัดเขาอังคารจากกิโล นี่ขึ้นมาแล้ว วัดเขาอังคาร ปึ๊บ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 เส้นทาง จากนี้ไป สิบหกกิโลนะครับผม ปึ๊บนะครับ กำลังจะเดินทางไป วัดเขาอังคารออกจากปั๊มตะโกนะครับถ้าเลี้ยวขวาพุ่นก็ไปถนนโชคชัยเดชอุดมหรือถนนหมายเลขสองสี่ แล้วตอนนี้โอ้มีรถมา แต่ตอนนี้เราจะเลี้ยวซ้าย ตรงนี้มีด่านตรวจด้วย นี่ด่านตรวจด่านตรวจ ก่อนถึง ทางเข้าเขาอังคารมีด่านตรวจเสย เออเอาเนี่ยเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับผม วัดเขาอังคาร นี่แหละเลี้ยวขวาตรงนี้แหละ ถ้าตรงไปก็นู่นแหละละหารซ้ายบันกรวดโน่นดินแดงพุ่นละเขาเลี้ยวเลี้ยวตรงนี้ แล้วเราก็เลี้ยวแยกนี้นะครับบ่แม่นแยกนี้ แยกนี้ครับนี่มีป่าอยู่นี่ครับผม ตรงมีร้านขายนี่ร้านขายหรือร้านซ่อมบุนี่ร้านซ่อมแหละ <laughs> ตรงเข้าไปครับผมประมาณเก้ากิโล เขาอังคารเลี้ยวซ้าย นี่อย่าเตลิดเด้อพี่น้องเด้อ เตลิดไปไปออกได้บ่แน่ใจบ่รู้ผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาแน่ถ้าเตลิดไปนี่ เลี้ยวซ้ายเขานี่หมู่บ้านยังนี่ หมู่บ้าน สายบัวบ่ เข้าไป แกไม่ได้ดูเพิ่นบ่ได้เบิ่งเลยเด้ว่าหั่นว่ามีรถวิ่งมานี่ เพิ่นบ่ได้เบิ่งซ้ายเพิ่นเพิ่นบ่ได้เบิ่งมาทางนี้เลย <laughs> โอ้นี่ก็จะเป็นวัด วัดอะไรนี่แล้วเพิ่นก็ไม่ได้ดูหลังด้วย <laughs> อืม ครับระมัดระวังนะคุณตาอ่าเพิ่นจะเลี้ยวไหนเพิ่นจะทำอะไรนี่ไม่แน่ใจเลยไม่กล้าแซงเลยนี่ เอา <laughs> เลี้ยวขวามานี่ยุ่งเลยเนี่ยนี่วัดอู้สวยงามวัดบ้านเจริญสุขอืมสวยงามมากๆ ก็โรงเรียน โรงเรียนชื่อโรงเรียนอะไรอ่ะ โรงเรียนนี่ยังนะนี่ อ๋อโรงเรียนบ้านเจริญสุขนะครับ เราก็ยังตรงไป มาถึงนี่ สี่แยกตรงนี้โอ้ เป็น กองหินเต็มเลย อันนี้เขาเรียกอะไรบริษัทแบ็กซีป่ะ เราก็ตรงมานะครับตรงอย่างเดียวนะครับ เออรถ รถขนหินเยอะมากเลย นี่แหละกองหินเพียบเลย โอ้ กองหินเยอะมากเลยท่านผู้ชม แต่เราตรงไปอีกนะเราจะผ่านจุดนี้ไปเราจะผ่านจุดนี้เข้าไปอีก ทางบรรยากาศบรรยากาศทางขึ้นก็เป็นคอนกรีตถนนคอนกรีตแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ทางขึ้นวัดเขาอังคาร นี่นี่คือทางขึ้น ทางขึ้นเขา ตามรถเก๋งคันข้างหน้าไปนะครับ มันก็มันก็จะชันๆอยู่นะท่านผู้ชมนะ ทางขึ้นโอ้แกแต่กลับมาถึงแล้วนี่ ถึงแล้ว โอ้นี่นี่โอ้ย ที่จอดรถตรงไป นี่ก็คือวัดแต่เราจะไปตรงลานจอด นี่เคยมาเคยมาล่าสุดคือตอนที่เขายังไม่ได้มุงหลังคาพระพระพุทธรูปนะครับ เรามาที่จอด ตรงนี้ก็น่าจะเป็นลานจอดตรงนี้ นี่นี่ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน ครับท่านผู้ชมนี่ก็คือบริเวณบริบทวัดเขาอังคาร อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผู้ใดสนใจที่จะมากราบมาไหว้มาเที่ยวก็ปักหมุดใน Google Map เลยว่า วัดเขาอังคารมาฮอดหม่องเลยครับผมนี่ก็ประมาณนี้ครับผมกดไลค์กดแชร์ได้ครับผมสวัสดีครับ